สวัสดีครับกะมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ กะมื้อนี้กะ พามาห่อฝรั่งนะครับคือเก่าครับ มื้อวันที่สองนะครับต่อจากมื้อวาน มื้อวานผมก็ห่อได้อยู่ประมาณ ยี่สิบต้นครับ ห่อได้ประมาณห้าร้อยลูกเนาะครับ หมดถุงไปห้าแพ็ค แต่มื้อนี้ก็สิ มาต่อ เนาะครับ อากาศก็ ฟ้าครึ้มๆครับ แดดบ่ออกมื้อนี้ อากาศดีเนาะครับก็สิห่อได้หลายอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ ก็มื้ออื่น ก็ว่าสิไป ตัดหญ้าคันแทนานะครับเพราะว่า วันจันทร์นี่ เดี๋ยวผมก็สิ ได้หว่านข้าวเนาะครับหว่านแห้ง รอฝนไปนะครับ ก็สิได้เคิกจากสวนฝรั่งเนาะ สิได้ไปตัดหญ้าคันแทนะครับมื้ออื่น ไปครับไปรับชมกันครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่เพลี้ยแป้งมันลงครับ มันร้อนมันอ้าวฝนก็บ่ค่อยตก ถ้าฝนมันตกมา มันก็ช่วยได้อยู่ครับ ช่วยล้าง ล้างต้นฝรั่งครับ เพลี้ยเขาก็บ่ค่อยมี ช่วงนี้มันฝนบ่ค่อยตกนะครับ อ้าวมันแดด มาแล้วก็อ้าวแหน่ แต่ว่าบรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ มันแดดบ่ออก ก็สิฟ้าวไล่ห่อแหล้วครับ เพราะว่าถ้าห่อช้าก็สิเป็นคือผมให้เบิ่งครับ มีเพลี้ย มื้อวานผมก็ ห่อได้หลายอยู่ ได้ยี่สิบกว่าต้นครับ ห่ออยู่หมดมื้อนะครับ ก็สิหว่านข้าวแล้วพู้นแหล้วครับ ก็สิได้มาสวนอีกเนาะครับ หว่านข้าวก็สิอยู่จักสองสามมื้อก็สิแล้ว จั่งสิได้ลงมาสวนอีกเนาะครับ นี่แหล้วครับเฮ็ดคนเดียวมัน มันก็ยากจั่งซี้แหละครับบ่ได้จ้างคน มันก็เคิกไปนั่นเคิกไปนี่บ่แล้วจักทีครับ ลูกฝรั่งผมก็สิใหญ่ก่อนห่ออีก ถ้าลูกใหญ่แล้วผมบ่ค่อยห่อนะครับผมเด็ดทิ้งนะครับ เราก็สิตัดแต่งกิ่งแล้วก็ริใบเขาใหม่เด้อครับให้เขาแตกออกใหม่ เพราะว่าถ้าลูกใหญ่แล้วห่อนี่ คืออย่างผมบอกครับบางทีพวกแมงวันทองพวกเพลี้ยมัน มันมาเจาะมันมาอยู่กับลูกแล้วเราก็บ่ได้ทันสังเกตเนาะเราก็ห่อห่ออย่างเดียว มันก็สิเฮ็ดให้ลูกฝรั่งบ่งามนะครับ คือผมให้เบิ่งครับ ในคลิปที่แล้ว ห่อหลายก็ได้หลายเด้อครับ ถ้าขี้คร้านห่อก็ได้น้อยครับ เวลาไปขายก็ได้น้อย ขายแป๊บเดียวก็หมดสวน ถ้าเราขยันห่อมันก็ได้หลายเนาะครับ เวลาผมห่อทีนี่ก็เก็บขายกว่าสิหมดสวนก็อยู่สองเดือนพู้นครับ สองเดือนเต็มเต็ม ขายทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าแถวบ้านเขามีตลาดนัดเนาะครับ วันอาทิตย์ ก็เก็บไปขายนะครับ เงียบเหงาครับอยู่สวน อยู่คนเดียว เพราะว่าสวนข้างๆเขาบ่มากันครับมื้อนี้ มีแต่ผมนะครับมามื้อนี้ ถ้าบ่มาห่อปล่อยไว้สองสามมื้อนะครับมันใหญ่ไวแล้วเลยครับ ลูกฝรั่ง แต่ว่าเวลาเราอยากได้ไปขายน่ะ ลูกมันใหญ่ช้าครับ ตอนห่อนี่ลูกใหญ่ ใหญ่ไวครับ ตอนจริงนั่นถ้าบ่ว่างอีหลีผมก็บ่ค่อยได้ตอนไว้ขายดอกเด้อครับ มันต้องว่างอีหลีครับ จั่งสิได้ตอนเนาะ แต่ก่อนก็เคยตอนไว้อยู่ครับ ตอนขาย นี่มันบ่มีเวลา มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งตื่นขึ้นมาก็อยู่แต่กับนำสวนนี่แหละครับผม กินข้าวเช้าเสร็จก็ลงมาสวน อยู่บ้านมันอยู่บ่ถูกครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวตอนบ่ายนี่ผมก็บ่ว่างเลย ขึ้นบ้าน พาลูกไปเรียนครับ ไปเรียนพิเศษกับครู